ไม่ต้องอะไรส่งถึงบ้านด้วย ดีมาก
ใช่ ส่งถึงบ้านเลย
โทษนะครับ วันนี้พี่เล่นเองด้วยได้ไหมเนี่ย?
ใช่
อือ อยาก อยากได้ครับ
<laughs>
ไม่ได้ใช่ไหม วิทยากรไม่ ไม่ได้เนาะ ไม่ ไม่ได้
ได้
เราร่วมสนุกกันนะครับ ใช้แอคหลุมนะฮะ ใช้
อ๋อ โอเค ได้ครับ
ใช้แอคเพิ่มนะครับ
ได้ครับ สักครู่นะครับ
โอ้โห เลยอยาก ระหว่างนี้ครับ เลยอยากชวนพี่ๆทั้งสองคนคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
ของประเด็นนี้เหมือนกันครับ เรื่องของสินค้าลิขสิทธิ์แท้ว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมพี่ๆถึง ถึงตัดสินใจมาอุดหนุนใช้สินค้าลิขสิทธิ์แท้ครับ ถามพี่ต้นเถาก่อนดีกว่า
อาคอมคอมเมนต์แรกมาแล้วนะ
ในฐานะผู้บุกเบิก
<chuckles> บุกเบิก
ผู้ ผู้บุกเบิกในรายการนี้ Dorico
<chuckles> ก็มันเจอปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น ของที่ ที่ ที่เราใช้ของที่มันปลอมเนี่ย หนึ่ง เลยเนี่ยคุณภาพมันเอาแน่เอานอนไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่าเราจะเจออะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหมครับ บางทีมันแถม แถมไวรัสมาให้ก็มีนะ
อ่าใช่
<chuckles> หรือว่า เออ อะไรก็ไม่รู้อะ แล้วมันก็ มัน พอมัน ที่สำคัญสำหรับพี่เลยนะครับ วัน วันหนึ่งที่ ที่เราเปลี่ยนจากนักเรียนไปเป็น โพรเฟสชันนัล เนี่ย แล้วเราจะต้องขายงานที่เป็นลิขสิทธิ์บ้าง
อืม
แล้วด้วยความที่ทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดว่า ไม่เป็นไรหรอก อา ก็ อา ขอยืมอะไรดีอะ ขอยืม ถ ถ่ายหน่อย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สมมุติว่า ยืม ใช้หน่อย ลิขสิทธิ์ไม่เป็นไร โอ้โฮ ดูไม่จืดเลยครับ หลังจากวันนั้นมาก็เลย
อืม
ก็เลยแบบว่า โอ้โฮ พอ พอกันที งั้นเริ่มตัวเราก่อนแล้วกัน
<laughs>
อา ว่าเรา เราชิงใช้ตรงนี้ก่อน แล้วเราเดี๋ยว อา มันก็จะตอบโจทย์ เพราะว่าเราจะได้มีงานทำเป็นเรื่องเป็นราวได้ อะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่าเราเลือกเราก่อนว่า
อืม
อา ไม่มีตรงนี้ แต่ว่า ก็ ก็เข้าใจนะว่า ว่ามันก็ค่อนข้างว่า ถ้าเกิดใช้อะไรที่มันพรีเมียมหน่อย ๆ มันก็ดีอะ แต่ว่ามันราคามันก็สูง แต่พี่ว่าสมัยนี้มันก็โชคดีนะ
อืม
ที่มันก็อาจจะมี มีของที่มันเป็น อะไรอะ ลิขสิ ถูกลิขสิทธิ์ แต่ว่าใช้ฟรี อะไรอย่างเงี้ย เออ มันมีนะมีนะเออ
Freeware ใช่
มันฟรีอะ
จริงๆจริงๆโปรแกรมจริงๆโปรแกรมบันบันทึกโน้ตมีตัวที่เป็นตัวตัวฟรีที่ที่มันแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวนะอยู่ดีผมก็ลืมชื่อไปเฉยเลย
Muse Muse ใช่ไหม
มี
MuseScore
อ่าใช่ใช่ใช่ MuseScore MuseScore
อา MuseScore อืม
MuseScore ก็
ใช่
ก็เป็นก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ที่ใช้ที่ที่เป็นแบบซอฟต์แวร์ฟรีที่สามารถทำทำโน้ตได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ
แล้วก็จบงานในขั้นมืออาชีพได้เลย อ้าวโอเค ในไลฟ์เนี้ย เราถึงแม้เราจะมาขาย Dorico กันก็ตามอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เราพูดเรื่องลิขสิทธิ์เราก็อยากจะปลูกฝังอ่ะ
อ่าใช่
เออ ให้มาใช้ของของถูก
อืม
MuseScore เนี่ย เป็นตัวฟรี คุณโหลดมาใช้ได้เลย สุดท้ายคุณ donate ให้เขา ไม่ donate เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณ เออ
อืม
นะครับ MuseScore สามารถจบงานได้ถึงขั้นมืออาชีพ คือผมเรียนกับอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งม.รังสิตเป็นสาย film score
ครับ
เขาก็จบงานทำเพลงได้ด้วยไอ้โปรแกรม freeware เหล่านี้
อืม
เออ ฉะนั้นไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ อืม อืม
อืม
อืม ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวเกี่ยวเรื่องของซอฟต์แวร์ในสมัยนี้คือ crack มันหาง่ายก็จริง แต่ว่าคือ crack เนี่ย crack มันหาหมายถึงซอฟต์แวร์อื่น crack มันหาง่ายจริง แต่ว่าอย่าลืมว่า crack เนี่ยคือเขาคือไม่มีสิ่งไม่มีสิ่งไหนที่ได้มาฟรีๆแล้วมันจะดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีเขาแถมเอา crack มาให้คุณฟรีๆเนี่ยเขาอาจจะแถมไวรัสหรืออย่างแย่ที่สุดเนี่ยเดี๋ยวนี้ในยุคสมัยนี้คือมันมีพวกคริปโตใช่ไหมครับบอกว่าการแลกเปลี่ยนบิตคอยซื้อบิตคอยอะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะแถมพวกที่เรียกว่า malware หรือ ransomware คือ
อืม
พอคุณโหลด crack ตัวนี้มาปุ๊บลงเสร็จปุ๊บคอมคุณโดนล็อกทั้งเครื่องเลย
ปึ๊บ โดนล็อกเลย
ใช่ โดน
ถ้าสมมติ
<chuckles>
โดนเลย
ต้องการปลดรหัสใช่ถ้าสมมติต้องการปลดรหัสคุณก็ต้องโอนไปให้เขากี่หมื่นกี่แสนบาทอะไรเงี้ย
เท่าไรก็ได้ อืม โอ้ ไม่
ถ้าคุณไม่
แล้วก็
คุ้มเลย
backup ข้อมูลไว้ไม่คุ้ม
อา
เออ ไม่คุ้ม
ก็รวมถึง อ่า โปรแกรมยอดนิยมก็ได้ครับ Sibelius หรือ Finale อะ ถ้าใครโหลดตัว crack มา
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ ยังไงโปรแกรมมันไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมยกตัวอย่างในของ Finale เนาะ เพราะเจอน้องหลายคนที่ก็
อืม
ก็ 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 ก็ใช้ของ ของ ของเถื่อนนะ
ครับ
พี่ในเสียงมันไม่ดีเหมือนของพี่เลย ผมแต่ก่อนที่ผมใช้ Finale แล้วก็ใช้เสียงของเขา ซึ่งใครโหลด
อืม
ใครซื้อ Finale แท้มา มันจะมีเสียงตัว ปลั๊กอิน ตัวหนึ่งชื่อว่า Garritan มาให้ อืม
ครับ
นะ ทำไมเสียงไม่เหมือนของพี่เลย ว่าทำเสียงกลอง marching ไอ้ผมบอก Finale จุดเด่นคือเขาให้เสียงกลอง marching เอ่อ virtual drumline มานะครับ
อืม
ให้ตัวนี้มา ทำไมผมทำเสียงกลอง marching เหมือนพี่ไม่ได้ พอทำมันเป็นเสียงกระป๋องกระป๋องกระแป้งอะไรแบบเนี้ย เออ ผมก็ไหนขอดูหน่อย อ๋อ เองใช้ของปลอมไง ของปลอมเขาไม่ให้เสียงแท้เองมา
<chuckles>
ก็ส่ง
<laughs>
เออ
ให้ง่ายๆแค่นั้นเอง
อืม
ทำไมผมทำเสียงดีเหมือนพี่ไม่ได้ อ๋อ เขาใช้ของปลอมก็เท่านั้นนะ
อืม
แต่อ่ะอย่างพี่ต้นจะเจอเยอะ
หรือ อย่าง อย่าง Sibelius ก็มีนะครับ ถามกันบ่อยมากเลย อ่า อย่างเช่น อ่า ทำไมฟอนต์ ฟอนต์เด้ง อืม ภาษาเด้งอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อ ตัว ตัวไม้โทขึ้นไปข้างบน อะไรเงี้ย แก้ยังไง เอ๊ะ ผมไม่เคยเป็นอะ <chuckles> ผมก็งงว่าทำไมทุกคนเป็นกันหมดเลยอะ แต่ผมไม่เคยเป็นนะ
คือต้องอธิบายอย่างงี้ว่าคือจริงๆ
อ๋อ
Sibelius เนี่ยคือถ้าสมมติซื้อของแท้อย่างอย่างจริงๆคือตอนนี้ผมซื้อ Sibelius มันมี subscription
เออ
แล้วก็เนื่องจากเนื่องจากผมเป็นบุคลากรทางการศึกษามันมีราคาที่เป็นราคานักศึกษากับราคาคนที่ทำงานในด้านด้านการศึกษาจะตกประมาณเดือนละประมาณมาขาย Sibelius เลยจะจะตกราคาประมาณ
อ่ะไม่พูดได้พูดได้
ละตกราคาประมาณสามร้อยบาท
เออ ถูกมาก
สามร้อยบาทคือเทียบง่ายๆก็คือชานมไข่มุกเดือนละสามร้อยบาทชานมไข่มุกห้า
เดือนละ สามร้อยบาท อืม
ห้าถึงหกแก้ว <laughs> ก็คือแบบอืมแล้ว
ใช่ แค่นั้นเอง
สมมติ
คือซอฟต์แวร์มันอัปเดตตลอดเวลาเรื่อยๆด้วยมันก็อัปเดตอัปเดตมันก็จะปิดมีแบบสมมติมีช่องนู้นหรือว่าเรื่องฟอนต์เรื่องอะไรคือมันก็มีอัปเดตของมันเรื่อยๆครับพี่
อ่ะ
อืม
โจครับ
สมมติที่โก้บอก สามร้อย บาท สมมติทำงานทำเพลงได้งานหนึ่งก็ ก็ ก็เกิน สามร้อย แล้วอ่ะ ถูกไหม
เออจริง
อืม
ใช่
เออ หรือว่าพี่ Finale อ่ะ Sibelius มันมีเป็นรายเดียว Finale มันแพงพี่โอ้ตัวมันเกือบ สองหมื่น ก็ซื้อในช่วงเทศกาลสิ ดูเข้าไปในเว็บเขาเดี๋ยวเขาจะมีบอกว่าช่วงไหนก็ได้บอกเกริ่นๆ สุดท้ายมันจะเลยอีกผมตอนซื้อ Finale ผมก็ซื้อตอนเทศกาลนะรถสะบั้นหันแหลกเลย อัพเวอร์ชั่น ผมก็อดใจรอตอนช่วงเทศกาล
อืม
อืม
อารมณ์เหมือนซื้อ
รอนิดนึง
อารมณ์เหมือนซื้อเสื้อผ้า ซื้อ Uniqlo ตอนที่รอ
ซื้อตอนเซลล์
รอ Summer Sale
อืม
รอเซลล์
ป้ายแดงๆ รอตอนมันเซลล์ ใช่ใช่ใช่
เพราะยังไงเขาก็อยากขายของ
อืม
เออเขาเขาไม่มีวันราคาแพงงั้นตลอดไปหรอก
หรือหรือถ้าเกิดอีกมุมหนึ่ง
อืม
ผมเคยเจอนะ พอทำแล้วมัน มัน พอมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย สมมุติว่าถ้าคุณเป็น เริ่มทำเป็นอาชีพที่จะต้อง ต้องแลกด้วยเงินเนี่ย ความรับผิดชอบเนี่ย ส่งไปปุ๊บ มันเกิดปัญหาที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ เช่น อยู่ดี ๆ บรรทัด ห้า เส้นหายไปเส้นหนึ่ง <chuckles> เคยเคยเจอไหม
อ่า
เออ หายไปเส้นหนึ่ง เอาล่ะค่ะ
ยังไง ยังไงนะอะไรหายนะ
บรรทัดห้าเส้น บรรทัด ห้า เส้นเวลาพิมพ์สั่งพรินต์เนี่ย
โน้ต มันหายใช่
เออ
พี ดี เอฟ หายไป Export ไม่ดี
บรรทัดหายไปเส้น
โอ้โหมีด้วยเหรอโอ้
เออ โปรแกรม hack มา
ใช่
crack มา โอ้โฮ เดือดร้อนพี่ช่วยหนูด้วย แล้วยังไง อา ก็ต้องเอาเพลงมาให้พี่พรินต์ให้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแล้วทีนี้จะไป ไปมืออาชีพยังไงอะ ในเมื่องานมันส่งไปแล้วมัน เราอาจจะไม่ ไม่คิดมากนะว่าใครจะรู้ แบบนี้ก็มีด้วยใช่ไหมครับ convert เสร็จก็ส่งให้ลูกค้า
อืม
อ้าว มีอยู่ สี่ เส้น จากแซกโซโฟนเป็น Bongo เลย <chuckles>
<laughs>
เรียบร้อยโอ้
เคย เคยเคยเจอเหมือนกัน พอมันใช้ของแท้แล้ว ซอฟต์แวร์มัน ซอฟต์แวร์มันอัปเดตตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วพอเราส่งงานไปให้คนอื่นเขาที่เขาไม่ได้ใช้ของแท้ปุ๊บเนี่ย
ใช่ใช่
เขาจะบอกว่าเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เออ ๆ เปิดไม่ได้ <chuckles>
ก็
เราอะ
อืมอืม
มันคนละรุ่นกัน
เคยเจอ <chuckles>
โอเค เคยเจอเหมือนกัน
ใช่ แล้วถามว่าพอมันเสียไปอย่างเงี้ย แล้วเราจะเอาเงิน เอาเงินที่ไหน อืม ก็พูดยาก แต่ทุกวันเนี้ย อืม ผมคืนทุนตั้งแต่แป๊บเดียวก็คืนแล้วนะ อืม เพราะว่ามันแลกมาด้วยงานที่มีคุณภาพกว่า แล้วทำให้เราก็ยังอยู่กับมันนาน
อืม
ๆ อะ แป๊บเดียวก็มันไม่ได้
อืม
มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้ามันหาวิธีนะครับ เช่น การศึกษา Steinberg ก็มีมั้ง น่า น่าจะมีนะว่า ว่าเป็นการศึกษา เออ เขียนไปเขาก็ลดให้
อืมอืม
เก็บๆ
อืม
นิดหน่อยก็ได้แล้ว แล้วมันอยู่เราทั้งชีวิตอะ ใช่ไหม อยู่กับคอม แล้วอย่าง อะ โฆษณา Steinberg เนี่ยเขาจะมี e-lock ถูกไหมครับ มันจะมีกุญแจอยู่ คุณคุณดาวน์โหลด
ครับ
คุณ password ใส่กุญแจไว้อะ แล้วพอเปลี่ยนเครื่อง ลง ลง โอ เอส ใหม่ ลงเปลี่ยนเครื่อง แค่เสียบกุญแจเข้าไปทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม
อืม
อืม
สะดวกมาก สะดวกมาก สะดวกที่สุดเลย ไม่ ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องกลัวว่าไฟล์แบบโปรแกรมจะหายหรือเปล่า แค่ backup ข้อมูล แล้วก็ถือกุญแจไว้ เออ ไม่ต้องดาวน์โหลด สอง ที ว่าสมัยก่อนไม่ได้นะ สมัยก่อนซื้อครั้งเดียว
อืม
ซื้อครั้งที่ สอง เนี่ยไม่ให้ <chuckles> เสียอีกที
<chuckles> อืม
<chuckles> เก็บดี ๆ นะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
Steinberg Dorico บอกไม่เป็นไร เอากุญแจไป อา เสียบปุ้ง มา มาเจอเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เสริม
อืม
ต้นเถานิดนึง
ของแท้ครับ อืม
ครับพี่โจครับ
คือ คือฟังมาถึงตอนเนี้ยหลายคนก็เอ้ยก็มันไม่มีตังค์จริงๆอันนี้เข้าใจนะเราอยู่ในประเทศเนี้ยประเทศที่น่ารักเราอ่ะมันไม่เอาจริงมันก็ไม่ค่อยเอื้อกับอาชีพเรามากสักเท่าไหร่หรอกเอออย่างอย่างพวกที่ยืนยันว่าจะแต่งเพลงนี่ก็ทรหดทนกันเหมือนกันนะเข้าใจว่าไม่ไม่มีเงินแต่ก่อนผมก็เป็นคนเทาๆทุกวันนี้ก็มีเทาบางๆอยู่นิดนึงแต่
ครับ
ตรงตรงไหนครับตรงไหน?
อย่าเอาความเทา อย่าเอาความเทาเหล่านี้ไปบอกคนอื่นว่าพวกคนมาสีเทากันเถอะมันถูกต้องนะเฮ้ยตรรกะผิดนะต้องต้องรู้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำมันถูกหรือผิดมันผิดผิดเพราะอะไรโอเคโอเค
อืม
ไปโรงเรียนต่างจังหวัดเป็นครูต่างจังหวัดไม่มีตังค์เลยอยากทำเพลงให้เด็กก็ต้องใช้ของไม่ไม่แท้ไปก่อนโอเคเข้าใจได้แต่อย่าไปบอกคนอื่นว่าเอ้ยเรามาทำแบบนี้กันเถอะมันถูกต้องมันดีงามนะนั่นแปลว่าความคิดมันเริ่มมันเริ่มพิลึกพิลั่นเริ่มเริ่มแปลกๆนะเออเพราะอย่าลืมว่ากว่าจะคิดงานกว่าจะอะไรใดๆมาได้อ่ะเออมันมันมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันกว่าจะคิดมาได้กว่าจะอะไรแล้วจู่ๆแป๊บเดียวมีคนเอาผลงานคุณไปมีคนละเมิดอะไรของคุณไปโหหมดกำลังใจอ่ะเออ
อืม
อืม
อย่างอันนึงที่แบบมีคนเคยถามผมเอ้ยไอโปรแกรมเนี้ยไม่ไม่ได้มันไม่มีภาษาไทยสักทีวะก็ประเทศไทยเราเป็นนะฮะเขาเลย
อืม
<chuckles>
ไม่ไม่มา support เราสักทีฮะ
อืม
ญี่ปุ่นทุกโปรแกรมทำเพลงมีภาษาญี่ปุ่นล้วนเพราะเขาเออแล้วจะถามว่าราคาถูกกว่าบ้านเราเหรอหรือแพงกว่าบ้านเราราคามันรัววายมันเท่ากันฮะ
อืม อันนี้ผมเสริมของพี่โจ๊ก อันนี้ผมเคย เคยได้ เคยเห็นเลยแหละว่าผมเล่น Play ผมเล่น PlayStation แล้วก็คือ Play ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ Play PlayStation สี่ คือแผ่น แผ่นของมันนะฮะ คือมันต้องใช้แผ่นแท้เท่านั้น หรือหรือโหลด
อืม
โหลดผ่านสตรีมมิ่ง คือโหลดเข้ามาในเครื่องเป็น digital download ถ้าสมมุติเครื่องมัน detect ว่าคุณใช้แผ่นปลอมหรือใช้แผ่นก๊อปปุ๊บเนี่ย เครื่องมันจะล็อกทันทีแล้วคุณจะเล่นไม่ได้เลย ดังนั้นมันเลยบังคับว่า
อืม
โอเค ถ้าสมมติคุณจะเล่นเกมในเครื่องเนี่ย คือคุณต้องซื้อของแท้
อืม
ทำให้พักหลังๆเนี่ย พักหลังๆ ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เลยมีเกมที่เป็นเกมของแท้ที่มีภาษาไทยขายมากขึ้น หมายถึงแบบ
อืม
อืม
ใน ใน ที่ขายในของ PlayStation Sony เนี่ย คือมีเกมที่ถูกแปลเป็นภาษาไทยเยอะขึ้น
อืม
แนวคิดเดียวกัน
รวมถึง รวมถึงคอนเทนต์ในพวก
อืม
Netflix Disney Plus เขาก็กล้าทำเป็นภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นใช่
เออเป็นไทยเลยอืม
ใช่ใช่
อืม
สักวันต้องถึงเวลาของซอฟต์แวร์ของเราครับ
อันนี้
<chuckles>
อันนี้แชร์ตลกตลกหน่อยนึงว่าอย่าง Disney Plus ผมไปเห็นเขาตอนนี้
ครับพี่โจ๊ก
Disney Plus ใครใช้ เอ เอส อ่ะมันจะเดือนละสามสิบเก้าถูกป่ะหนึ่งปี
กดเรียบร้อยแล้วครับ
ครับรับเลยครับ
โอเค พี่
กดแล้วครับ
พี่โจ๊กรอ
<chuckles> นี่ด้วยครับ
รออีกสองวันรอเผื่อเขาส่งไม่เสร็จว่าคุณได้ใช้ฟรีโอเคเอาเนี้ยมันสามสิบเก้าบาทถูกป่ะแต่เก้าเก้าพี่โจ๊กยังแอบไปเห็นในบางกลุ่มว่าเอ้ยสามสิบเก้าบาทเรามาแชร์กันสองคนไหมล่ะเฮ้ย
ครับ
<laughs>
What the แล้วมีคนทำให้ถามเอ้ยสามสิบเก้าบาทไม่ใช่ก็ไม่มีตังค์อ่ะ
<laughs>
โอเคก็คืออาจจะเป็นคนส่วนตัวพี่ต้นเถาน้องโก้อาจจะไปถกกับคนเหล่านั้นได้แต่พี่โจ๊กเจอคนตะกากพี่โจ๊กไม่คุยด้วยละพอเลิกคนละภาษา
<chuckles>
อะไรอย่างนี้เป็นต้นโอ้คน
อืม
คอมเมนต์มาเยอะเลยนะฮะน้องโก้
ครับผม มีคอนเทนต์ดีๆในคอมเมนต์เยอะเลยครับ น่าจะได้อ่านกันสนุกแน่นอนครับผม
อ่ามีคนร่วมสนุกมาอ่าน่าจะหลายคนแล้วเรื่องโน้ตอืม
โอเคครับ
ครับครบห้าคนแล้วครับ ยัง <chuckles>
<laughs> โอเคครับ ก็ อ้าว อาจารย์โจ๊กหนีเลย
อาโอเค
<chuckles> จะโจ๊กหนีเลย
ดู Netflix นะดู Disney Plus
สงสัยรีบไปดู Disney Plus ล่าสุดล่าสุดผมผมผมเห็นอันนี้นะพี่ต้นเถาว่ามันมีทีมพากย์ที่พากย์ดราก้อนบอลอ่ะที่พากย์การ์ตูนญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยอ่ะเหมือนว่าบอกว่าเอ๊ะไม่ใช่ดราก้อนบอลวันพีซมั้งว่าหลังจากหลังจากนี้เป็นต้นไปคือเขาจะไม่จะไม่มีพากย์ที่เป็นพากย์พากย์ไทยแบบที่จ้างทีมไทยมาพากย์แล้วเพราะว่าเรื่องเนื่องด้วยมันถูกละเมิดมาเรื่อยๆแบบ
<laughs> ครับ เยอะมาก
ละเมิดเกินไปอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบไม่โอเค
ใช่ใช่ อันนี้โหโคตรแบบโคตร fail เลยของประเทศเราเขามองยังไงวะเนี่ย
อืม ดังเลย อา โก้ไปเองอีกงั้น อา มา
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
<chuckles>
โอเคครับ
ครับ
งั้น
อันนี้
ผม
แถมไปนิดนึงเดี๋ยวก็แถมไปเรื่อยก็ดีอย่างที่โก้พูด
ครับผมแถมครับ
หลายหลายสำนักพิมพ์ไม่ยอมขายเพลงให้ประเทศเรา
ผมเคยได้ยิน
เขาบอกว่าเมื่อขายเพลงให้ประเทศไทยแลนด์เมื่อได้ยินไทยแลนด์เมื่อไหร่ไทยแลนด์จะเอาไปก๊อปปี้มันไม่แฟร์กับเขาฉะนั้นถ้าจะไทยแลนด์ปุ๊บไม่ขาย
<chuckles>
มันผมมันมีคำพูดหนึ่งพี่เคยได้ยินมา
หรือ
one country one copy
มีอัน อันนี้เรื่องจริงหรืออย่างล่าสุดพี่โจ๊กมีโอกาสร่วมงานกับสำนักพิมพ์หนึ่งของญี่ปุ่น
ครับ
ก็มีดีลงานคุยงานสักพักประโยคนึงที่ทางนั้นพิมพ์กลับมาเฮ้ยประเทศยูอ่ะโคตรละเมิดลิขสิทธิ์เลยรู้ป่ะเออผมแบบโอเค
เฮ้ยผมรู้สึกคน
โอเค welcome
คนไต้หวันไต้หวันไม่ใช่
โกเมนนาไซ
Welcome to Thailand ครับครับ
<laughs>
อย่างที่บอกนะหลายคนที่กำลังดูตอนนี้คือเข้าใจว่ามันเทาแต่อย่าทำให้สีเทามันแบบเทาชัดเทาเด่นว่าเทาเนี่ยมันถูกต้องเทายังไงมันก็ไม่ถูก
ครับ
อืม
เทาได้เงียบๆเอาเหตุผลที่พอสมควรครับอ่ะ
เฮ้ยแต่พักหลังๆดีขึ้นดีขึ้นมีมี
ดีขึ้นดีขึ้น
ในฐาในฐานะ composer แล้วก็ขายเพลงด้วยเนี่ยก็มีหลายคนที่แบบเออเขามาเขามาซื้อเพลงแล้วก็มีแบบมีมีรุ่นพี่เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่ที่โรงเรียนหนึ่งเขาก็เขาอุดหนุนงานผมตลอดเลยก็แบบอืมขอบคุณที่ที่สนับสนุนของแท้กันนะครับ
ว่า คนครูวงโยรุ่นใหม่หรือว่าคนดนตรีรุ่นใหม่เริ่มเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆแล้วเริ่มเริ่มเริ่มมีความตระหนักตรงนี้รวมถึงถ่ายทอดไปถึงเด็กๆที่กำลังว่าให้ตระหนักเรื่องลิขสิทธิ์ก็คิดว่าแนวโน้มน่าจะดีขึ้นแต่ดีถึงขนาดไหนอันอันอันนี้ไม่รู้ต้องดูในระยะยาวแต่ตอนนี้เข้าที่จับได้
ต้องช่วยกันสร้างครับ
เออต้องต้องค่อยๆช่วยกันใช่ครับ